มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แต้วงานเข้าเพราะรูปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทำอะไรก็โดนจับตานะคะ แถมมีประเด็นดราม่าให้ได้ติดตามกันเป็นระยะระยะนะคะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพร ที่ช่วงนี้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านอีกครั้งค่ะ เนื่องจากเพิ่งจะเจอแล้วก็ร่วมงานกับดีเจมะตูม ก่อนที่จะรู้ว่าป่วยโควิด สิบเก้า ทำให้สาวแต้วนะคะจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง แม้ว่าผลตรวจก่อนหน้านี้จะออกมาเป็นลบก็ตาม แต่ก็ยังคงต้องกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันค่ะ โดยล่าสุดนะคะ สามสิบ มกราคม หกสี่ แต้วณฐพรได้โพสต์ภาพเช็คอินที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง อวดแฟชั่นออกจากบ้านแบบเก๋ๆนะคะ มีความเซ็กซี่ไม่เบาเพื่อไปตรวจโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ซึ่งภาพดังกล่าวสาวแต้วนะคะถ่ายรูปในช่วงที่ถอดมาสก์ออก พร้อมเผยว่า ชุดพบปะผู้คนและโลกภายนอก แค่แวะซื้อกาแฟ ห้า นาทีก่อนตรงกลับไปกักตัวเหงาๆต่อที่บ้านจ้า Hashtag Mask and Spray No way to forget Hashtag แต้วต้องรอด ทั้งนี้นะคะแม้ว่าแคปชั่นของสาวแต้วเองจะบอกชัดเจนว่าเป็นการออกจากบ้านเพื่อมาทำ swab test นะคะ แต่ว่าแค่แวะซื้อกาแฟเพียง ห้า นาทีเท่านั้น และหลายคนก็ยังคงเข้ามาติงนะคะ ถามว่ายังอยู่ในช่วงกักตัว สิบสี่ วันอยู่หรือเปล่า แม้ว่าจะเป็นการแวะไม่นาน แต่ก็ไม่ควรแวะหรือเปล่า แถมยังถอดมาสก์อีกด้วยค่ะ อันหนึ่งนะคะ หลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวออกไปไม่นานสาวแต้วก็ได้ลง ไอ จี Story โชว์ผลการตรวจโควิด สิบเก้า หลังกักตัว สิบเอ็ด วัน ระบุว่าไม่พบเชื้อแต่อย่างใดค่ะ อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไวรัลฟิสโปร ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ